สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้จะออกมาล่าผึ้งอีกแล้วครับผม ป่าทางหลังครับ ไม่รู้จะได้ไหมครับนี่เดี๋ยวตามผมไปเลยครับผม นี่ครับ เจอหนึ่งรังครับผมประเดิมก่อนเลยครับ โอ้ แม่ผึ้งแตกแล้วครับนี่ยังไม่เข้าใกล้เลยครับนี่ น่าจะดูน่าดูเลยครับนี่ เดี๋ยวต้องลองก่อนครับ เรียบร้อยหนึ่งรังครับ มาเจออีกแล้วครับผม นี่สวยเลยครับ เจอแต่รังเอาง่ายๆเลยครับวันนี้ เดี๋ยวผมจัดการเลยครับ โอ้โห ไฟดับก่อนละเพื่อนๆ <laughs> สวยไหมเนี่ย เลยครับถ่ายคนเดียวจะลำบากหน่อยครับผมมันได้ภาพมุมภาพไม่สวย ห่วงภาพก็ห่วงห่วงผึ้งก็ห่วงครับนี่ เรียบร้อยอีกหนึ่งรังครับ รังนี้สวยงามมากเลยครับ เจอแล้วครับผม รังนี้ไม่แน่ใจมันจะมีน้ำหวานไหมครับนี่ อาจจะไม่เอาก็เสียดายครับ น้ำหวานมีอยู่ครับ โอ้ยหลังหน่อยเกินไม่นานเลยครับผม พลาดแรงๆเลย ยังไงเพื่อนๆก็ระวังฟืนไฟกันหน่อยนะครับผม ช่วงนี้ต้นยามมันแห้งครับ อ๋อเจอแล้วครับผม เจออีกหนึ่งรังแล้วครับ ผมจะซูมให้เพื่อนๆดู นี่ครับผม จะจัดการเลยครับผม เรียบร้อยอีกหนึ่งรังครับ วันนี้มีแต่รังน้อยๆครับวันนี้ ผมว่าข้างในน่ะจะไหลครับนี่มันติดคลอง แต่วันนี้ผมไม่ได้เอามีดขอมาครับ ถ้าผมเอามีดขอมาผมเข้าไปข้างในเลยครับเดี๋ยววันหลังผมจะเข้าไปข้างในเนี่ยครับผม เหมือนจะมีเลยนะครับนี่ มันเดินลำบากครับ อันนี้จะหาข้างบน ง่ายๆครับผมแถวป่ากระถินเนี่ยครับ ข้างบนง่ายๆไปก่อน อะไรแวบๆโอ้ผมเจอแล้วครับนี่ นี่ครับ อยู่ข้างในเนี่ยครับผม ผมจัดการซะหน่อยกันครับ ได้มาแล้วครับผม รังนี่ติดเครือไม้ครับ เลยเลยครับแต่หัวน้ำหวานยังอยู่ครับผม แหมมัน เดินทางต่อครับ เดี๋ยววันหลังผมจะลองเข้าไปข้างในหน่อยครับผม วันนี้ไม่ได้เอามีดมาครับ เขายากเหลือเกิน แต่ผมว่าต้องมีนะครับข้างใน เพราะว่ารอบนอกอย่างหลายขนาดนี้ครับผม มีร่องรอยเขาหาเยอะมากเลยครับ เขาหาเขาเอาแต่น้ำหวานรังเขาก็ทิ้งครับ ข้างในมีแต่รอยเขาถาง เดี๋ยวผมจะไปหาด้านนู้น เผื่อเขายังไม่ไปหาครับ สงสัยเขาจะเอาผึ้งหลวงครับนี่ ไปอย่างใหญ่เลยครับ กำลังเดินเพลินๆเลยเพื่อน ทำกรรไกรตัดกิ่งหล่นหายแล้วครับ ภารกิจวันนี้สงสัยจะ เลิกล่มแค่นี้ครับผม วันนี้ก็ได้แค่นี้ครับผม รังน้อยๆ เสียดาย ทำกรรไกรจะทำไปทำหล่นตรงไหนครับนี่ มารู้ตัวอีกทีก็ไม่เห็นละ คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะครับผม เนื่องจากว่าผมทำกรรไกรตัดกิ่งหายครับผม ไม่รู้ไปทำหล่นตรงไหนครับผม เดินต่อไม่ได้แล้วครับนี่ เดินหากรรไกรตัดกิ่งจนเหนื่อยแล้วครับนี่ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ